สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ทั้งมากินข้าวแล้วก็มาคุยไปนำเนาะ อันได้หยังกินบ่มื้อนี้เบิ่งทุกคน แกงนะคะ วิญญาณเนื้อเนาะค่ะ ต้องบอกจังซี่เพราะว่าสาวสว่างพยายามกินข้าวกินปลานี่คือ อาหารนี่คือบ่ต้องปรุงแต่งหลายเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวนะคะ แค่นี้ละสำหรับมื้อเที่ยงนะคะ มื้อแลงก็หาเบิ่งกันอีกรอบนึงว่าสิกินหยังเท่านั้นล่ะ แต่ช่วงเช้านี่สิเป็นขนมปังแผ่นหนึ่งแล้วก็แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายตามนั้น ด้วยคำที่ว่าคนเฮาเนาะมาเบิ่งกันหลายๆสิ่งหลายๆมุมมองเนาะค่ะทุกคนก็สิพ้อเหตุและผลออกมา โดยเฉพาะชีวิตของเฮานั่นแหละถ้ามาอยู่เมืองนอกแล้ว มีคำถามเข้ามาว่าซุมเจ้าเนี่ยไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดอีหยังอยู่ อันถ้าไปอยู่เมืองนอกแล้วบ่มีความสุขบ่สนุกบ่สำบายนะฟ้าวกลับมาเมืองไทยทำแหมสิไปแซ่แปะแซ่แปดเฮ็ดหยังเอา มันใส่เรื่องอยู่บ่ทุกคนที่ข่อยสิกลับขึ้นไป ข่อยทุกข์ข่อยยากอยู่ก็จริง แต่ข่อยหมายถึงว่าความลำบากของแต่ละคนนี่สิเผชิญนี่สิบ่คือกันเด้อสิมาพบเจออยู่ทางเมืองนอกนี่ บอกตรงๆโลดมา บ่เว้าหลายใหญ่ห้างกินข้าวต่อพร้อม มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะของการใช้ชีวิต สิมาว่าแบบ ทุกคนก็สิต้องเจอคือกัน เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ ร้อยทั้งร้อยนะ ข้อยเชื่อเลยว่า บางคนมาอยู่จน มื้อสุดท้ายแล้วก็ยังบ่ได้หยัง บางคนมาอยู่แค่บ่ได้กี่เดือน เขามีฮึบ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 ขึ้น มันเปรียบเทียบกันได้สิได้ล่ะทุกคน ต่างคนต่างมีภาระบ่คือกัน ต่างคนต่างมี เป้าหมายในชีวิตบ่คือกัน เบิ่งแต่การอยู่การกินเขาโลดตอนนี้เขากินจั่งซี้นะ แต่กี้เขากินจั่งใดอยากกินหยังกิน อยากสรรหาหยังสรรหามาบ่ว่ากัน กินได้หมดคุอย่าง ปรากฏว่า ผ่านช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วเราก็สิรู้จัก มันสิเกิดอิหยังขึ้นแหน่ นั่นแหละอย่าไปใส่ใจกับมันหลายทุกคน ข้อยอยู่ทางนี้ข้อยก็มีความสุขอยู่ บ่แม่นว่าข้อยจะเจออุปสรรคมากมายปานนั้น มันก็เป็นการเริ่มต้นของไผของมันเนาะค่ะ คือมาคุยนี่บางเทื่อก็เป็นการเริ่มต้นที่แบบว่าเฮาบ่รู้จักดอกมันสิเกิดหยัง แต่มันผ่านไปแล้วมันก็เป็นการบอกเล่า การแบ่งปัน การพูดคุยนี่ละ ส่วนหลายเนาะ เฮาก็สิบ่ไปแบบวุ่นวายกับชีวิตของผู้อื่นปานใดดอก เพราะหยังบ่ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ข้อยก็ต้องคิดหาทางแก้ปัญหาของข้อยคือกัน บ่แม่นว่าข้อยบ่คิดเด้ เฮามาอยู่จุดนี้น่ะ ทั้งเจ็บทั้งเป็นมานั่น เว้าง่ายๆโลด ข้อยเจออุปสรรคเข้ามานั่น ผัวข้อยบ่ได้ซ่อยหยังข้อยหลาย เขาซ่อยได้แต่กำลังแฮง อันเงินบ่ หรือซ่อยอันนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆ เพราะหยังบ่ เพราะว่าเขาก็เฮ็ดงาน เฮาก็เฮ็ดงาน เขาบ่ได้เป็นคนหลอกคนรวยเนาะ เป็นพนักงานประจำทั่วๆไปเนี่ยทุกคน หวังอีหยังล่ะ มันหวังอิหยังบ่ได้ดอกทุกคนมาอยู่นี่น่ะ อะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้ลงมือทำเองอะ เสียใจว่าเจ้าสิได้ประสบความสำเร็จ อีหลี ถ้ารอคอยผัวบ่ เขาอยู่กับเฮาได้จักมื้อ แล้วเขาสิอยู่กับเฮาได้โดนปานใด ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ยังบ่รู้จัก ถ้าเป็นไปได้ก็ซอยไผซอยมันล่ะ ต่างฝ่ายต่างเฮ็ด มันจั่งสิบ่มีคำเปรียบเทียบกัน 20 ปีนี่ เว้าง่ายโลด อุปสรรคข้อยนั่น ส่วนมันสิผ่าน 16 ปีเต็มๆนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่แค่ผัวตัวเมียคู่เดียว อยู่กับย่า ย่านี่หมายถึงว่าส่วนรวมของชีวิตทุกชีวิตเลยเด้ แม่ย่าน่ะ น้องเขา ทั้งสองคนสิมาวุ่นวาย หลานเขาก็สิมาวุ่นวายอยู่กับในครอบครัวเฮาตลอด ผู้ใดบ่เจอก็สิบ่รู้จักดอก ข้อยบอกตรงๆ โลด ตั้งแต่กี้ก็คิดว่าเจ้าของนี่สบายหลาย สิมาฮอดนี่ได้ผัวฝรั่งนี่สิสบาย ผิดหวัง ผิดเป้า ข้อยอยู่ผู้เดียวข้อยสบายสุดๆ อยู่เมืองไทยค่อยมีหน้าที่การงานนะทุกคน เป็นช่างตัดผมอะ ตื่นเช้ามาก็อยู่กับผมล่ะ กับหัวคนล่ะ มาอยู่ที่นี่งานที่เรารักทำไม่ได้นะคะ เราต้องไปเรียนเพิ่มอีก เรียน เรียน เรียนอยู่หั่นทุกคน ต้องเรียนอีกกี่ปีเราถึงจะได้ เขาต้องตัดปัญหาบางอย่างออก คือเฮาคิดว่า เอ้า มันสิใช้เวลาโดนแม่นบ่ แล้วก็อายุเฮามันก็ไปเรื่อยๆ เด้ มันบ่ได้ถ่าเลข 1 เลข 2 ไว้อยู่จั่งซี้บ่ได้ มันว่าดรอปได้เด้ ถามว่าปัญหาครอบครัวทางเมืองไทยเฮามีปัญหาหยังมากมายบ่ บ่มี นี่คือโชคเข้าข้างอีหลี ส่วนหลายข้อยก็ต้องหาซ่อยเหลือตัวเองนี่ล่ะ ข้อยบ่ใช้คำบอกที่ว่า หาไปกินไป หาไปกินไป กินหมดก็หาใหม่ มันต้องเก็บต้องกำพร้อม อย่าเป็นว่า อันหาไปพร้อมแล้วก็กินไป กินเบิดแล้วก็หาใหม่ กินเบิดแล้วก็หาใหม่ อย่าใช้คำนั้น เพราะว่าเมื่อเวลาเจ้าเจ็บเจ้าเป็นมาน่ะ เจ้าก็ต้องใช้เงินเก่าคือเก่า เจ้าก็ต้องใช้เงินที่เจ้าสะสมมา ถ้าเจ้าบ่ได้สะสม เจ้าบ่มีเงินเก็บนี่บ่ คือเจ้าสิไปซอย ไปให้ผู้ใดมาซอยเจ้า ต้องอ่านดีๆ เด้อจ้ะ นี่ล่ะ อันเมียฝรั่งมาจ่ม มาจ่มนี่ มาจ่มเฮ็ดหยัง มาจ่มให้ฟังเฮ็ดหยัง เอ้า ก็หลายๆ คนเนาะ ก็ปลดล็อกบ่ได้ ก็หาหม่องระบายบ่ได้อีกต่างหาก สิไประบาย สิไปคุยกับไผล่ะคะ นอกเสียจากมาทางนี้ก็ได้ นั่งคุยอยู่ผู้เดียวมันก็บ่ได้แล้วเนาะ ก็นี่ละ ก็ซุมเจ้านี่ละ มาคุยกับข้อย ขนาดหาว่าซั่นก็ยังบ่ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการทุกคน คืออย่างเดียวตอนนี้ข้อยคือปล่อยวาง เพราะว่าเรื่องทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปแล้ว บาดอย่าลืมว่า เมียฝรั่งก็บ่ได้แม่นมีผู้เดียว ทั่วโลกนี่จักคน จักล้าน ต่างคนต่างมีปัญหาคือกัน เขาก็เลือกที่อยากจะมาคุยนำ เขาก็เลือกที่อยากจะปรึกษา บ่มีไผดอกเข้าใจ เมียฝรั่งท่อเมียฝรั่งคือกัน เอาอีหลีเด้ อันนี้ที่ข้อยฟังๆ มาแม่นเลย ถ้าข้อยมีเวลาว่างข้อยก็มาแชร์ประสบการณ์ ข้อยก็มาเว้าสู่กันฟังจั่งซี้ล่ะทุกคน แต่ว่าอย่าไปว่าให้พากันกลับบ้านโน่นนี่นั่น ให้เบิ่งก่อน แต่ละคนสถานการณ์บ่คือกัน กลับเมือบ้าน ข้อยอยู่นี่ 20 ปี ซุมเจ้าคิดว่าข้อยมีหยัง ผัวก็บ่ได้ผัวคนรวยเด้อ ได้คนธรรมดาละ ต่างกันกับคนไทยหม่องใดบ่ ต่างกันกับการใช้ชีวิตของเขาบ่คือกัน ต่างกันคือภาษา วัฒนธรรม ข้อดีข้อเสียมันก็สิมีอยู่ทุกคน เขาเว้าก็เว้าโลด ข้อยก็สิบ่ไปเจาะจงข้อดีข้อเสีย ข้อยสิว่าแล้วแต่ผู้มัก เพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ มาฟังการเล่าของเมียฝรั่งน่ะ แต่ละคนมันก็สิมีแตกต่างกันไป ถ้าซุมเจ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะ บ่ว่ากัน เพราะหยังบ่ เพราะว่าการเว้าจั่งซี้น่ะ มันสิต้องเว้าคู่มื้อ มันมีแต่เรื่องเดิมๆ นี่แหละทุกคนคะ มันบ่มีอิหยังที่แบบว่าสิเอามาเล่าแบบเป็นจ๊ะจ๋าบ่ หรือว่าสิมาเอาเป็นแบบ คือไปซื้อกระเป๋า ไปแต่งตัวแบบ เต้นรำแบบออกงานดินเนอร์หรูหรา มันบ่แม่นจั่งซั้น เพราะว่าชีวิตซุข้อยน่ะมันต้องอยู่กับเวียกกับงาน <coughs> ทำแบบวัวตายควายล้มเลยเด้ทุกคน บ่ได้ธรรมดาเด้อ เฮ็ดงานทางนี้นะ งานโรงงานก็บ่แม่นว่าสบายเบิดซุคนเด้ บางงานก็หนักสมอง บางงานก็หนักนำแขนนำขาเฮานี่ โอ้ย บ่ต้องถามถึงดอก หลายคักทุกคนค่ะ ชีวิตเนาะ มันก็เว้ายากอยู่นั่นล่ะ คิดเบิ่งว่าข้อยเฮ็ดงานน้อยงานหลาย หรือว่าข้อยมาอยู่เป็นในลักษณะใด ข้อยเข้าโรงพยาบาลนี่สองรอบสามรอบเด้ คิดเบิ่งเอาแค่ส่ำนั้นล่ะ ผัวนั่นซอยได้ เขาซอยเฮาได้อยู่ แต่ว่าเขาก็บ่ได้เข้าใจลึกซึ้งคือจั่งเฮาเป็นคนไทยนำกัน บางเทื่อนั่นอยากจะปากอยากจะเว้าจั่งซี้ เฮาก็บ่ได้มีเวลาที่สิมานั่งคุยกันจั่งซี้เด้ทุกคน เอาอีหลี ฟ้าวเฮ็ดการเฮ็ดงาน คือเกิดกับตอนนี้ข้อยได้กินข้าว ข้อยยังได้มานั่งเว้ากับซุมเจ้าเวลาข้อยกินข้าว แต่เวลาเป็นโตเป็นตนอีหลีบางเทื่อก็บ่มีเลย มันดีมากยังว่าอยู่ ชีวิตเรานี่ดีดี แต่ก็บ่เคยย่อท้อกับการใช้ชีวิตนะ ไม่เคยท้อกับมัน เราเหนื่อยเราก็รู้ว่าเราเหนื่อย เราเจ็บเราก็ยังรู้ว่าเราเจ็บ นั่นล่ะค่ะ เว้าแล้วก็สิกินข้าวต่อจักหน้อยหนึ่ง <coughs> พยายามค่อยๆเคี้ยวไป ให้มันละเอียดแหน่จักหน่อย ร่างกายเฮามันบ่ได้สมบูรณ์แบบคือเก่าแล้ว ก็เลยต้องพยายามกินอิหยังที่มันมีประโยชน์หลายกว่าความแซ่บความนัว มื้อนี้ก็เทิงมากินเทิงเล่าไปพร้อม จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะ พี่น้องทุกคนเลย ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็นั่งเป็นหมู่กันเนาะค่ะ เว้าเป็นหมู่เป็นพวกกัน ก็ในเวลานี้ล่ะ จั่งใดก็ตามก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ รักษาสุขภาพ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วทั้งเมืองนอกนะคะ เมืองไทยก็ดูแลเจ้าของให้ดีที่สุดเด้อค่ะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันบอกบ่ได้ ว่ามื้อใดสิมานั่นเองเนาะ ไปพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ